iPhone 12 กับ iPhone 12 mini ควรที่จะซื้อ iPhone รุ่นไหนดีระหว่างทั้ง 2 รุ่นนี้ วันนี้ก็เลยมาลองเปรียบเทียบดีไซน์รูปทรงให้ดู iPhone 12 Series นะครับผมเปิดให้จองกันเรียบร้อยแล้วนะครับสำหรับวันที่ 20 พฤศจิกายนนี้ เริ่มต้นที่ 25,900 บาทนะครับผมจะได้มาพร้อมกับชิป Apple A14 นะครับรองรับ 5G นะครับผมถามว่าราคาแพงไหมก็ไม่ถึงกับแพงมากนะ ผมว่าคุณภาพมันดีต่อการใช้งานนะครับผมแล้วก็ได้ลองเปรียบเทียบดีไซน์แล้วก็สเปคต่างๆให้ดูนะครับโอเค อย่างแรกเรามาดูในส่วนของตารางสเปค อย่างแรกก็จะเป็นในส่วนของขนาดหน้าจอ iPhone 12 mini เนี่ยจะเป็นหน้าจอ 5.4 นิ้วนะครับผม ถามว่าเล็กไหม มันเป็นแบบตะมุตะมิ รู้สึกว่าน้องอ่ะน่ารักดีนะครับ เหมาะต่อการพกพา รุ่นนี้จะมาแทนที่ iPhone 4 iPhone 5 5s นะครับ iPhone 7 iPhone 8 ส่วน iPhone 12 นะครับ จะเป็นหน้าจอ 6.1 นิ้วนะครับ ส่วน 12 Pro ก็ 6.1 นิ้วนะครับ 12 Pro Max จะเป็น 6.7 นิ้วนะครับผมแต่ขนาดใหญ่กว่า ถามว่าซื้อรุ่นไหนดีระหว่าง 2 รุ่นนี้นะครับ แนะนำว่าซื้อ 12 Pro หรือว่า 12 Pro Max ดีกว่านะครับ จะได้ฟีเจอร์แบบสุดนะครับ แรมสเปค แบตเตอรี่นะครับ ขนาดหน้าจอสุดๆ ไปเลย สิ่งที่แตกต่างถัดมาเนี่ยจะเป็นความละเอียดหรือว่าค่า PPI นะครับ ที่ดูตามสเปคของฝรั่งนะ เพราะว่าสเปคในไทยบางที่อาจจะให้ข้อมูลมาผิดๆนะครับ เว็บไซต์ใหญ่ๆเลย สเปคบางอย่างอาจจะไม่ชัวร์ 100% iPhone 12 mini เนี่ยจะเป็น 476 นะครับ ส่วน iPhone 12 จะเป็น 460 ppi อีกอย่างหนึ่งน่าจะเป็นในเรื่องของความเร็วนะครับของ CPU เนี่ยจะได้มาเป็นชื่อ Apple A14 Bionic 5 นาโนเมตรเหมือนกันนะครับ แล้วก็อาจจะแตกต่างกันในเรื่องของความเร็วหรือว่าสปีดอาจจะน้อยกว่าหรือว่าเท่ากันนะครับ เดี๋ยวต้องรอดูเครื่องจริงหรือว่าเครื่องศูนย์ไทยนะครับ เพราะว่าตอนนี้ยังไม่มีขาย ถัดมาเนี่ยจะเป็นในส่วนของแบตเตอรี่นะครับ แบตเตอรี่ iPhone 12 จะได้มาประมาณ 2,815 มิลลิแอมป์นะครับ ส่วน 12 mini น่าจะอยู่ที่ประมาณ 2,200 มิลลิแอมป์มีวางจำหน่ายเครื่องจริงวันที่ 27 พฤศจิกายนนี้นะครับ แต่ว่าเปิดให้จองวันที่ 20 หรือว่าเปิดให้จองก่อนหน้านี้แล้วนะครับผม ราคาเริ่มต้น iPhone 12 mini อยู่ที่ 25,900 บาทนะครับ ความจุ 64 จิกนะครับ จนถึง 256 จิก ส่วน iPhone 12 ราคาเริ่มต้น 29,900 บาทนะครับ ความจุ 64 จิก iPhone 12 Pro 36,900 บาทนะครับ เริ่มต้น 128 จิก แล้วก็ 12 Pro Max นะครับ 39,900 บาท ทั้ง 2 รุ่นจะเริ่มต้นความจุอยู่ที่ 64 จิกถึง 256 จิก แต่ถ้าเป็นเครื่องนอก iPhone 12 นะครับ ตอนนี้ iPhone 12 เครื่องนอกตอนนี้จะอยู่ที่ราคา 31,000 แล้วแต่ของประเทศด้วยนะครับผมถ้าเป็นสิงคโปร์เนี่ยจะมีรับประกันศูนย์เข้าศูนย์ไทยได้นะครับ หรือว่าบางประเทศนะครับ ส่วนบางประเทศจะเข้าศูนย์ไทยไม่ได้นะครับผมการรับประกันเครื่องนอกนะถามว่า 5.4 เล็กมากไหม ผมว่ามันไม่เล็กนะ หน้าจอมันขอบ ความกว้างของหน้าจออ่ะมันจะเป็นหน้าจอที่กว้างกว่าของ iPhone 4 iPhone 5 5s หรือว่าพวก iPhone 7 iPhone 8 นะครับ 5.4 นิ้วอ่ะขนาดของหน้าจอนะ ถ้าสรุปสั้นๆนะครับผมแตกต่างกันก็จะเป็นในส่วนของหน้าจอขนาด น้ำหนัก แล้วก็แบตเตอรี่นะครับ อาจจะเป็นความเร็วด้วยนะครับ ต้องรอดูเครื่องศูนย์ไทย รองรับ 5G นะครับ แต่ว่าตอนนี้ยังใช้งานไม่ได้อยู่นะครับ แล้วก็ต่างอย่างอื่นก็ไม่ได้มีอะไรนะครับชิป Apple A14 กันน้ำกันฝุ่นได้ ชาร์จไร้สาย ต่างกันในเรื่องของราคา ซื้อรุ่นไหนดีระหว่าง 2 รุ่นนี้ อันนี้ก็ขึ้นอยู่กับว่างบแต่ละคนด้วยนะครับ เพราะว่า 12 มินิจะราคาถูกกว่าได้สเปค เล่นเกมได้ลื่นเท่าๆกันนะครับ ถ้าตามความรู้สึกผมว่าน่าจะเท่าๆกันไม่ได้ต่างกันมากนะครับ ในเรื่องของการเล่นเกม แต่ว่า 12 มินิเนี่ยจะเหมาะต่อการพกพามากกว่านะครับส่วน 12 จะเหมาะต่อการเล่นเกมแบบ cast เกม stream เกมหน้าจอใหญ่ดูหนังฟังเพลงที่ดีกว่าประมาณนี้เลยนะครับผมทางนี้ก็เดี๋ยวรอเครื่องศูนย์ไทยมาเดี๋ยวอาจจะเอามาทำคลิปพรีวิวรีวิวแกะกล่องกันให้ดูกันอีก